อยู่จังหวัดสุรินทร์ก็มีสวนส้มเขียวหวานเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับไม่ต้องไปถ่ายรูปเช็คอินไกลๆเลยครับผมที่นี่อยู่ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับผมเป็นสวนออร์แกนิกสวนแรกของจังหวัดสุรินทร์นะครับผมมีตอนนี้มีส้มอยู่ประมาณ ห้าร้อย ต้นนะครับผมอ่านี่ครับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมเป็นจำนวนมากครับผมราคาที่ขายที่นี่ครับผมถ้าซื้ออ่าลูกที่เก็บไว้แล้วนะครับผมโลละหกสิบ บาทครับผมแต่ถ้าเราอยากเลือกเก็บเองนะครับสดๆจากต้นเลยนะครับโลละ แปดสิบ บาทนะครับผมมาเที่ยวชมมาถ่ายรูปได้เลยครับผมสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ห่างจากตัวอำเภอจอมพระนะครับประมาณ สาม กิโลครับผมเส้นจอมพระท่าตูมนะครับผมโดยถ้าใครจะมานับให้ปักหมุดไปที่ เจ เจ เตี๋ยวปลานะครับผมซึ่งอ่าร้านสวนส้มนะครับผมจะอยู่ในร้าน เจ เจ เตี๋ยวปลาเราสามารถเลี้ยวซ้ายแล้วเข้าไปข้างหลังเลยครับผมก็จะเจอทางสวนนั่นเองนะครับผมนะฮะสวนที่นี่ปลูกมาประมาณ สิบ ปีแล้วครับผม สิบ ปีแล้วนะครับใครที่อยากมาเลือกมาชมมาถ่ายรูปเช็คอินก็สามารถเดินทางมาได้เลยครับผมหรือมาไม่ถูกติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก หก สี่ หก นะครับหรือ Facebook สวน โอ ซี ครับผมขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับผม